เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวสกิลป๋าเบนะครับร่างกล้ามบึกกันนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นิดนึงเนาะเพราะเป็นตัวละครที่ออกมาถ้าผมจำไม่ผิดนะออกมาประมาณปีไม่ยี่สิบสองก็ยี่สิบเอ็ดนี่แหละแล้วก็มันได้รับการ อี ซี เอ แบบงงอะว่าทุกคนคงงงอะมันมีตัวที่ควรจะได้รับการ อี ซี เอ ก่อนตัวนี้นะก็จริงๆผมก็งงนะโหมึงไวมากเลยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่ามัน อี ซี เอ มาแล้วก็สามารถเอาไปเล่นในทีมป่าเบได้ด้วยนะครับมันทำให้ทีมป่าเบเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เอ่อได้รับการอัปเกรดรัวๆเลยนะครับผมก็มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูซิว่า อี ซี เอ แล้วนะครับผมตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างใน meta ตอนนี้จะไหวไหมกับ meta ณปัจจุบันที่ต้องบอกเลยว่าโหดร้ายเหลือเกินนะครับผมเนาะก็ขอบคุณทางเพจอ่า DragonballDokkan Battle Wiki ด้วยนะครับเนาะก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Leader Skill ก่อนเลยนะครับ Master of Illusion นะครับแล้วก็ชาวไซย่าสายเลือดแท้อ่าคีบวกสาม เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายจะทำการ stack พลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พร้อมทั้งว่าการันตีแน่นอนครับว่าจะทำการตีติด Critical แน่นอนนะครับก็ค่อนข้างที่จะโหดร้ายเลยทีเดียวนะครับเป็นความสามารถขี้โกงเหมือนเดิมนะครับเนาะก็แต่ที่สงสัยอย่างหนึ่งครับคือคุณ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 ท่านจะสีแดงเพื่ออะไรในเมื่อติดคีย์ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมก็ช่างมันละกันนะมาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับคีบวกสอง Attack and Defense โอ้โห สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Guard All Attack ห้า turn หลังจากที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาอืมห้า turn เหรอ ก็กลางๆนะไม่ได้ขี้เหร่มากเนาะเออก็ถือว่าเยอะนะห้า turn เลยทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายโอ้โห สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายสูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิงท่าไม้ตายสองรอบอะ stack โดยรวมนี้ก็พุ่งไปสี่ร้อยนะโคตรเยอะเลยกันเพื่อนเยอะมากนะครับเป็นตัวละครที่ดูแล้วน่าจะ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยนะแล้วก็บวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตีโอ้โหบวกเยอะมากและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับและจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้ง guard all attack นะครับผมหลังจากที่ตัวละครตัวนี้รับการโจมตีโอ้โหก็คือโดนตีปั๊บนะ guard all attack ไปเลยอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ในส่วนของเออเขาเรียกว่าอะไรพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะไอ้เงื่อนไข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ guard all attack เนี่ยนะครับผมแล้วก็จะทำการโจมตีซ้ำนะครับแล้วก็การันตีนะครับว่าจะเป็นท่าไม้ตายนะครับผมเมื่อเอ่อตัวละครตัวนี้นะครับเจอศัตรูที่ชื่อว่าเซลนะครับแล้วก็จะทำการ stun คู่ต่อสู้ในการโจมตีนะครับผมด้วย super attack ก็โดยรวม มันมีการ์ดมาให้เนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วนะครับในมุมมองของผมนะคือมันคือมันโอเคมันดีแล้วอย่างน้อยมีห้า turn อะจากแต่ก่อนคือตัวบางมากนะครับไม่มีการ์ดไม่มีอะไรเลยตอนนี้ก็มีการ์ดมาให้นะแล้วก็ในภาพรวมของการที่จะเสริมในส่วนของพลังโจมตีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ boost ขึ้นมาแบบโหผมมองว่าเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ดูแล้วน่าจะ damage อะผมไม่ห่วงเลยตัวเนี้ยผมมองนะคือ damage ไม่ห่วงครับแต่ห่วงเรื่องของการป้องกันนี่แหละไม่รู้ว่า เอาพูดกันตรงๆนะสมัยเนี้ย meta สมัยเนี้ยครับมันอย่างที่ผมบอกตลอดเนาะคือ การ์ด all attack อย่างเดียวคือมันไม่พอแล้วครับต้องพูดจริงๆคือมันไม่พอแล้วนะครับมันต้องมีในส่วนของ ลด damage ไปด้วยซึ่งตัวละครนี้ก็ถามผมว่าผิดหวังไหมผมก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าแอบผิดหวังอยู่ ระดับหนึ่งนิดนึงแต่ก็ไม่ได้คาดหวังกับมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยความที่ดูแล้วว่ามันมันไม่น่าจะเก่งไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็ถือว่า อี ซี เอ มาทรงนี้ก็ให้กลางๆแล้วกันในเรื่องของการป้องกันนะให้กลางๆไม่ได้แย่มากแต่แต่ถ้ามีลด damage ด้วยนี่จะคือว้าวเลย นะครับผมแต่ในเรื่องของพลังโจมตีเนี่ยน่าจะสบายใจผมใช้คำนี้ครับพลังโจมตีน่าจะสบายใจเลยเพราะว่าน่าจะโหดแต่เรื่องของการป้องกันอย่างที่บอก ต้องไปเล่นจริงอีกทีนึงแต่ก็อย่าไปคาดหวังสูงครับตัวละครออกมาแบบนี้ก็ <laughs> เนาะอย่าไปคาดหวังสูงก็เจ็บตัวใช้คำนี้เลยครับเจ็บตัวแน่นอนนะครับผมก็เอาเป็นว่ารู้สึก เฉยๆแล้วกันสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็เพราะว่า skill มันสั้นมากแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับมีแต่บวก damage อย่างเดียวเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเป็นตัวที่อืม มึง อี ซี เอ มาทำไมวะ <laughs> อี ซี เอ มาทำไมเนี้ยในงานที่จะทำให้มันดูดีหน่อยแต่ผมก็เข้าใจแหละคือ ถ้าเกิดเขาทำให้ตัวนี้มันมีการ์ดด้วยมีลด damage ด้วยมันจะอารมณ์เหมือนมันก็จะเริ่มโกงเหมือนไอ้ป่าเบตัวที่มึงออกมาครับมันคงจะไม่อยากให้มันเวอร์เกินไปก็เลยเอาการ์ด ให้มันเหลือแค่นี้ละกันอะไรประมาณนี้เนาะก็ให้ระดับกลางๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ได้รับการ อี ซี เอ ด้วยไม่ใช่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับแต่ตัวนี้มันถือว่าเป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับผมก็ผมบอกไปแล้วเนาะสำหรับผมก็รู้สึก เอ่อปกติเฉยๆไม่ได้ว้าวมากนะครับเพราะว่า passive มันเฉยๆมากๆเลย แล้วก็ถามว่าอัพอะไรก็เบิ้ลนะครับเพราะว่ามันมีคีย์อยู่แล้วก็อัพเบิ้ลได้เลยอัพเบิ้ลอัพหลบนะถ้าเป็นผมต้องคงต้องอัพหลบช่วยนิดนึงแหละไม่งั้นเดี๋ยวมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับผมโอเคมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือป่าเบ ตัวสีฟ้าตัวนี้ผมก็จำไม่ได้นะว่ามีหรือเปล่าแต่น่าจะมีแล้วก็ดาวลุงนะครับผมมาดูกันว่าตัวละครตัวนี้ คือไหนๆก็อาทรงป่าเบแล้วก็เอาป่าเบไปให้หมดเลยเนาะเออครับมาดูป่าเบตัวนี้ทำอะไรได้นะครับผมก็ผู้นำไม่มีเลยหรอไม่เป็นไรครับ ในส่วนของท่าไม้ตายนะครับผมจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวพร้อมทั้งโอ้โหขโมยท่าไม้ตายอันนี้คือดีมากเลยนะครับขโมยท่าไม้ตายคู่ต่อสู้แล้วก็ stack ในส่วนของพลังโจมตีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนานเก้า turn เลยว้าว Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตาย และถ้าและและด้วยนะครับ และเลือดจะต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไร เลือดนะจะต้องไม่ต่ำกว่า เลือดจะต้องต่ำกว่า เลือดต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เลือดต้องต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ จะทำการตีติด critical อย่างแน่นอน โอ้โห คือ คือบนบวก stack ไปแล้ว หนึ่งร้อย และถ้าเลือดนะครับ ถ้าเลือดตัวนี้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะตีติด critical แน่นอนด้วย โอ้โห ห้าสิบ นี่ แต่จริงๆ ห้าสิบ มันก็เสี่ยงตายอยู่นะ ก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกครับ เราอย่าไปเสี่ยงตายเลยดีกว่าเนาะ เออ แล้วก็จะทำการโจมตีซ้ำแล้วมีโอกาสเกรดนะครับ เป็นท่าไม้ตาย โอ้โห นี่คือเบิ้ลรัวๆเลยนะ ใช้คำว่าเบิ้ลยับยับเลยนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้ เพราะว่าเป็นตัวละครสีฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการตีไปเลย แล้วไม่มีเงื่อนไขนะ คือตีไปเลยแล้วเกรด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากนะครับ เออ ลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ คือลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม จะทำการหนูลด damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดของตัวละครต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ และลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ กูเฮ้อหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้ อืม ยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับ ตัวละครตัวนี้ เฮ้ย ทำไม <laughs> ทำไมแอบดูดีแปลกๆนะครับ คือ อ่ะ อย่างน้อยเรามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ผมว่าเรามีสิทธิ์ลดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม โอเคนะ คือมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ที่ตัวละครตัวนี้จะแทงค์ได้ในระดับที่แบบเท่าป่าเบสีม่วงเลย ถ้าเกิดเลือดคุณต่ำกว่า เจ็ดสิบ ก็ผมมองว่ามันไม่ได้ขี้เหร่นะ คืออย่างน้อยอ่ะ มันยิ่งใกล้ตายครับ เลือดมันยิ่งสูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ support เพื่อนด้วย คีบวกหนึ่ง Attack and Defense บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อจำนวนสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ อ่า โทษที คือจะ support เพื่อนนะครับ คีบวกหนึ่ง Attack and Defense ทุกตัวละครเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวละครสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเหลืองอ่ะจะได้คีบวกสอง Attack and Defense บวกอีก ยี่สิบห้า เพิ่มเข้าไปเนี่ยก็ค่อนข้างดีงามมากๆเลยนะครับ ก็ไปๆมาผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้น่าสนใจนะครับ ป๋าเบตัวนี้ผมแอบมองว่าน่าสนใจกับไอ้ตัวนี้นะ <laughs> เออ ผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันมีในเรื่องของการลด damage ที่ดีนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ แล้วก็ว่าน่าจะแทงได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่เป็นไปได้ก็อยากให้เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบ ใช่ไหม เราลด damage ที่ได้รับลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยเพื่อนๆ เยอะมากนะ ผมใช้คำว่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากนะครับ ไม่ได้น้อยนะครับ เนาะ ก็เออเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่แอบ แอบใช้คำว่าแอบใช้ได้อยู่นะ เพราะว่ามีลดติดตัวมา สามสิบ แล้วก็ต้องมีเลือดต่ำกว่าเท่าไหร่ก็ว่าไป ก็โอเคนะ ทำไมตัวนี้มันดูแบบ ไม่เอาความสามารถมาลงกับตัวนี้วะ <laughs> ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาตัดทอนความสามารถไอ้ตัวเนี้ยเมื่อใส่ตัวเนี้ยแทนที่จะทำให้ตัวเนี้ยครับมีการ์ด ห้า turn แล้วก็มีลด damage ที่ได้ว่าลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเลือดต่ำกว่าเท่านี้เท่านี้ก็ก็ก็เพิ่มไปสิอะไรแบบนี้ก็ได้นะเออก็อืม เอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกันก็ให้มาเท่านี้ก็เล่นไปเท่านี้ก็มองว่ามันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งทำให้ทีมป๋าเบมีตัวเลือกมากขึ้นละกันนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยผมมองว่าแจ่มอยู่นะครับตัวนี้ผมมองว่า อ่ามีโอกาสสูงนะที่จะน่าจะได้จัดลงทีมนะครับเพราะว่าดูแลตัวเองได้ซับเพื่อนอีกต่างหากอันนี้ เอ่อไม่ค่อยเป็นภาระเท่าไหร่นะครับแต่ต้องมาดูอีกทีนะจริงว่าจะไหวไหมโอเคนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิวสกิลป๋าเบ ลังกำลึกนะครับก็อย่างที่บอกเกิดรู้สึกเฉยๆมากๆเลยก็ อี ซี เอ มาแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องทำใจนะครับในฐานะแฟนคลับป๋าเบเราได้เอ่อป๋าเบที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้วนะครับเราก็คงจะ เถียงอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเราคงเถียงอะไรไม่ได้นะครับก็ได้แต่หวังว่าตัวละครตัวนี้ครับจะ ทำ damage ได้แบบในระดับที่กลบในส่วนของจุดอ่อนในเรื่องของการรับตีนเนี่ยได้ดีแต่ผมว่าไม่ผมไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วนะตัวละครนี้ดูจาก stack การบวกเนี่ยมันเยอะมากๆเลยมันน่าจะยิงแรงจุดเด่นของเขาน่าจะไปเก่งในเรื่องของการยิงถ้าไม่ตายก็สำหรับใครที่ชอบเกมไวตัวนี้ตอบโจทย์นะเพราะดูแลยิงทีน่าจะ <laughs> ตัวแตกเลยและยิ่งยิงเซลล์เนี่ยคือบอกเลยว่าเจ็บหนักมากๆเลยโอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม